ครับผมเปเล่ครับวันนี้มาหาอาหารต้านโควิดครับ เนี่ย ผักขี้เหล็กครับ ผักขี้เหล็ก ออกจากก้านครับออกจากก้านใบอยู่นี่ครับกับยอดครับ ผักขี้เหล็กวันนี้ นี่กินผักขี้เหล็ก ต้มผักขี้เหล็กครับรอบหนึ่ง ต้มพร้อมหนังครับยันบ่เปื่อยครับหนัง งัวครับผม หนังควาย หนังควายหนังงัวนะครับ อาหารต้านโควิด เป็นหนังควายครับผม ต้มครับมันเปื่อยพร้อมกัน เขาเผาไปแล้วรอบนึงครับ อาจจะเป็นหนังงัวครับ ต้มน้ำแรกครับนี่ ต้มจักสองน้ำครับ อาหารลดความอ้วนครับ กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน แซ่บก็แซ่บอร่อยก็อร่อย อีก20 นาทีแล้วก็เปลี่ยนน้ำครับผม รอบเบิ่งครับ แซ่บบ่แซ่บ ทำอาหารครับวันนี้ครับ ได้ครึ่งชั่วโมงครับ รินน้ำออกครับผม รินน้ำออกแล้วก็ชิมดูครับ ชิมดูมันจะขมไหม มันยังมีความขมอยู่นิดหนึ่งยังไม่จืด เอาน้ำที่อีกรอบนึงครับ ต้มมาอีก ยังบ่ขมดีครับ ยังไม่จืดดี ใส่น้ำเพิ่มอีก หมดน้ำเนี่ยก็เลิกแล้วครับพอแล้ว สองรอบพอ จืดมากก็จะไม่อร่อย หมดแกงอีก ไปครับ รอสักครู่ มาถึงขั้นตอนครับยานางครับผม ยานางก็เก็บอยู่ข้างบ้านครับผม ขันเอาน้ำมันครับ ขันเอาน้ำแล้วก็มาต้ม ขันเอาน้ำมันมา ต้มใส่นี่ครับ ผมบอกเลยครับ ต้มในที่แล้วครับ ต้มในที่แล้ว หนังสีเขาต้มเป็นรอบแรกนะครับ เราก็มาหั่นครับ หนังงัว ครับมาถึงกัน ขั้นตอนครับต้มน้ำเรียบร้อยต้มน้ำออกแล้วครับ เอาไปคั่นเอายานางครับยานางผมปลูกไว้ คั่นเอาน้ำมันครับ เครื่องหม้อ แล้วก็มาต้มครับกำลังเดือดบุบๆเลยครับ เดือดบุบๆเลย แล้วก็นี่เห็นไหมครับนี่ มันเป็นหนังครับ หนังงัวครับ เป็นหนังงัว ยังเป็นหม้อเลยครับเนี่ย ที่ขาดบ่ได้สำหรับผมครับ ผมมักใส่ชะอมครับ หรือผักขา มันจะให้รสชาติที่แบบกลิ่นที่หอมเลยครับ เราก็ใส่เครื่องปรุงปลาแดก แล้วก็ผงชูรสตามต้องการครับ เดือดบุกๆ เลยครับพี่น้อง อื้อหือ แซ่บๆ ครับ แกงผักขี้เหล็ก แกงผักขี้เหล็ก พอแล้วครับ รอเวลาการกินครับ เดี๋ยวโชว์ มาพี่น้อง บัดนี้เสร็จแล้ว กินข้าวบัดนี้ หอม เพิ่นจักสิว่าหอมจั่งใดอีก มันเป็นอันนั้นจวดจวด จวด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  ข้าวยามแลงคนเดียวพี่น้อง พุ้นนะ หนังตอนใหญ่ เล็กครับ อื้อหือ หนังตอนใหญ่พี่น้อง อื้อหือ อื้อหือ แซ่บอยู่ หอม หอมผักขา ผักขี้เหล็กบ่ขมครับ เพราะว่ามันตัดกับน้ำยานางครับ น้ำยานางทำให้ขี้เหล็กบ่ขมแฮงครับ มันจะทำให้กลมกล่อม จะบอกว่าจะอร่อยมากเลยนะเนี่ย อื้อหือ หนังครับหนัง แซ่บอยู่ เฮ็ดเองแซ่บเองครับ อาหารต้านโควิด กินแล้วบ่อ้วนครับ บ่อ้วนนะครับเนี่ย แกงขี้เหล็กยามแลงยังสุดยอด บ่มีอ้วนครับ กินหลายก็บ่อ้วนครับเนี่ย บ่ได้อยากลดความอ้วนครับเนี่ย แกงขี้เหล็กครับผม อื้อหือ อร่อยมาก บ๊ายบายพี่น้อง บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีพี่น้อง บ๊ายบาย